สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเกม GranAge นะครับ วันนี้มา ทำอะไรดีครับ มาสร้างตัวละครเล่นกันครับ นี่เป็นสายธนูครับ เปลี่ยนทรงผมได้ด้วย เปลี่ยนตา คือ ผู้เล่นสามารถเปลี่ยนอาชีพได้ตอนเวล20นะครับ คือสายนะครับสองสายนี่แล้วก็เปลี่ยนได้ตอน 40 ครับ นักดาบ นักเวท สาย เนี่ยสายโจรเนาะ ธนู อะไรเนี่ย สาย อะไรไม่รู้มาใหม่นะครับ ไม่รู้จัก เล่นสายอะไรเดี๋ยวครับ ไปเล่นตัวหน้าก่อนดีกว่าเนี่ยครับ เล่นตัวนี้ดีกว่า ใครไม่พอใจก็กดออกไปได้เลยนะครับ ไม่มีอะไรมาก ไม่ชัดก็ขออภัยด้วย อันนี้ก็คือหน้าวาร์ปนะครับว่ามาแบบ นะครับวาร์ปแมป ตอนมาครั้งแรกมันจะเกิดอยู่ตรงจุดนี้นะครับ มาก็อยู่ตรงนี้เลย ตรงนี้เลย แล้วก็รับ quest ไป ก็ทำภารกิจกดนี่ spacebar ครับ มันให้ทำ ไป วันนี้มาทำอะไรดี คนก็ไม่มากนะครับ ก็ไม่น้อยเหมือนกัน ครับ ปาดดาบเลย มาสิ อันนี้เป็นโหมด PVP นะครับ ครับ เนี่ยครับ คือโหมด PVP ดู อิช อิช โอ้โหดอกละพัน โหดเป็นบ้า เต็มเต็มครับ เต็มตีนละสิมึง คือกดแท็บนี่จะแปลงร่าง